สวัสดีครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็ จะ มาปรึกษาพี่ๆน้องๆดูนะครับว่า ถ้าผมอยากจะทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งออกมา จะมีใครเล่นกับผมไหม ผมเคยเห็นเพจเพจหนึ่งนะ ที่เขา ขายเบอร์รถมอเตอร์ไซค์ อ่าพวกเหมือนคล้ายๆพวก X-Max พี ซี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยพวก automatic อะเนาะสวยๆ ใหญ่ๆ ซี ซี เยอะๆ อะไรประมาณเนี้ยเขาขายกันเบอร์ สองพันห้าร้อย ขายได้เบอร์เดียวเขาก็ออกให้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีทุน ผมก็อยากจะทำแบบนั้นบ้าง แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันแล้วกัน เป็นเป็นการที่พูดแบบเข้าใจง่ายๆ แบบว่าคนอยากได้ของถูก แต่เราต้องมาลุ้นและมาเสี่ยงเอานะครับผม ก็เหมือนกับว่าลุ้นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งของทุกๆงวดในแต่ละเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าผมจะทำโปรเจกต์เป็น ชุดแต่งรถตู้ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่รอบคันในราคา สองพันห้าร้อย เหมือนกัน ขายได้เบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยออกให้ ลุ้นเอาถ้าพี่ถูกพี่ก็ได้ชุดแต่งไปเลยรอบคัน ถ้าเป็นตัวเก่าก็ โน้ตมาบอกว่าตัวเก่า ถ้าเป็นตัวใหม่ก็โน้ตบอกว่าตัวใหม่ ตัวเก่านี่จะเป็น pre-order ต้องสั่งนะครับ ส่วนตัวเก่าเนี่ยของเรามีสต็อกอยู่ไอตัวใหม่ของเรามีสต็อกอยู่แล้ว ตัวเก่าต้องต้องสั่งเป็น pre-order นะครับผม ยังไงก็ที่พูดผิดไปเมื่อกี้ก็ ขออภัยด้วย ย้ำอีกรอบนะครับผมว่าตัวเก่าต้องสั่งเป็น pre-order นะครับ ตัวใหม่ของเรามีสต็อกอยู่แล้ว ก็คือนี่แหละ อยากอยากจะลองวัดดูเหมือนกันว่าถ้าพี่ซื้อมาเนี่ยเลขท้าย สามตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ของทุกงวดและในแต่ละเดือนน่ะถ้าพี่ถูกพี่ก็เอาไปเลย แต่ถ้าพี่ซื้อไม่ถูก ก็ ผมก็เก็บตังค์พี่มา การซื้อนะครับ ในการที่เราซื้อเนี่ย ซื้อหรือจองปุ๊บเราโอนเลยนะครับ เก็บเงินสดเลยนะครับ ไม่มีแบบงวดชนงวด แต่ถ้าแบบว่า พี่ถูกอย่างเช่น ถูกเลขท้าย เลขท้ายสองตัวนะ บนล่างอะไรเงี้ย อย่างเช่นว่าพี่ซื้อ สามห้าห้า อ่ะ ข้างล่างออกสามห้าอะไรอย่างเงี้ย รับไปห้าร้อยนะครับผม เป็นรางวัลปลอบใจให้นะครับ อย่างพี่จ่ายมา สองพันห้าร้อย ผมก็คืนพี่ไปห้าร้อยนะ อะไรประมาณนี้ ได้ห้าร้อยนี่ได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับ ก็ อยากจะลองทำดูอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่ทำก็ถามความคิดพี่ๆในกลุ่มนะ ว่าความคิดเห็นแตกต่างกันยังไง มันแพงไปไหม หรือว่ามันถูกไปไหม ชุดแต่งรอบคันนะ ตัวใหม่นะครับ รถตู้ Toyota All New นะครับผม ขายอยู่รอบคันนะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะ ด้านหน้าจะเป็นสเกิร์ต ด้านข้างจะเป็นสเกิร์ต ด้านหลังจะเป็นกันชนท้ายเต็มตัวนะครับผม ได้ไปทั้งลิ้นและไฟนะครับ ส่วนรูปเดี๋ยวผมจะเอาลงในคลิปนี้ให้ดู มันจะมีรูปแต่ว่าตัวเก่าอาจจะไม่มีนะ มีไม่ไม่มีรูปให้ดู แต่ผมจะพยายามหามา ถ้าเกิดได้ก็จะเอามาใส่ให้ในนี้ ในในรูปในคลิปนี้แหละ มันจะมีให้ดูอยู่ แต่มันก็อาจจะมองไม่ค่อยถนัดนะ ก็ส่วนเรื่องเครดิตนะ ของผมมีอยู่แล้ว เช็คได้หน้าเฟซ ในกลุ่มนะครับผมช่างบอยร้อยวินะ Facebook ร้อยเอกร้อยเอกยูชีจิน แล้วก็ YouTube นะครับผมช่างบอยร้อยวิเหมือนกันนะครับ ก็ฝากติดตามได้นะครับ ทั้งสามช่องทาง เบอร์โทรเราแต่ก่อนผมไม่ให้เบอร์โทรนะ เพราะว่ามิดมิดเยอะครับผมโทรมาในแต่ละวัน ไม่ใช่มิตรแท้นะครับ มิจฉาชีพครับ ผมก็รำคาญวันๆไม่ต้องทำงานทำการเลย เจอแต่มิตร เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้รายละเอียด เราก็คุยกันเบื้องต้นได้ นะครับผม ก็ ถ้าใครเห็นด้วย คอมเมนต์เลขหนึ่งมาให้หน่อยนะครับ ถ้าใครไม่เห็นด้วย คอมเมนต์เลขศูนย์ให้หน่อย ผมก็อยากจะลองวัดใจดูเหมือนกัน ตัวเก่านะ ตัวเก่าเฉพาะกันชนหน้านะครับผม เป็นหน้าเต็มนะ ลายญี่ปุ่น สเกิร์ตข้าง กันชนท้ายเต็มเหมือนกัน ตัวนั้นก็รอบคันผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่ว่าราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ เฉพาะกันชนหน้าก็หลายหมื่น กันชนท้ายก็หลายหมื่น แต่ถ้า พี่ๆบอกว่า ถ้าสมมุติว่า อยากแลก เป็นเงิน ไม่เอาชุดแต่ง ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำแบบนั้น เพราะว่า อ่า พี่ลองคิดเอาง่ายๆว่า ถ้าพี่ไปซื้อหวยเนี่ย อ่า สองพันห้าร้อย ถ้าพี่ถูกสามตัวตรงเป็นเงินเท่าไหร่ครับ อ่า แต่ผมไม่ได้ขายหวยนะ ผมไม่แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะ ผมไม่ได้ขายหวย ผมแค่อยากจะ นำเสนอพี่ๆว่าแบบนี้ดีไหม คนที่อยากได้ของถูกก็ต้องมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเอา ไม่ต้องอะไรมาก พี่ลองเอา สองพันห้าร้อย คูณบาทละ สี่ร้อยห้าสิบ พี่จะมาให้ผมจ่ายเป็นเงินแบบนั้น ผมจ่ายไม่ไหวหรอกครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขายหวย ยังไงก็ขอความคิดเห็นหน่อยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ